ข้าไหมล่ะ
กนพรเฉินภาพไปลัดดาสุขธรจารย์
ไม่อะครับผมจะกลับแล้ว
กับเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม
แล้วเจ้ามาหาข้าทำไมล่ะ
แม้หน้าตาจะเหมือนกับหญิงกิฟเปียเหมือนมอยาพัทรพรอยู่หมู่
ผมอยากมีอิทธิฤทธิ์เพื่อจะได้เรียน
10 ไม่พูดก็ได้ยิน unspoken word
เก่งๆครับ
G20
อุ้ยแค่ขยันเรียนก็เก่งแล้ว
G20 อันนี้จิรภาเสื้อย่าอยู่ห้วยปุ้ม ที่นี่มีเซเลเทียพาราสเปรส17 เป็นหญิงกิฟเหมือนมอยาพัทรพรอยู่หมู่
ผมก็ขยันแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่เก่งที่สุดในชั้น
10แค่อุณหภูมิของมือที่เปลี่ยนไป
เอา แล้วปัญหาของเจ้ามันคืออะไรกันล่ะ
ต่อให้ไม่พูดอะไร ก็รับรู้ได้แล้วว่าเธอหมดใจ
ผมอยากบวกเลขเก่งครับ
เพียงไม่พูดก็ได้ยิน
ชนิดที่ว่าครูถามปุ๊บก็
ซิงเกิลแรกของ G20 G20 นี้จิรภาแซ่ย่างห้วยปุ้ม
ตอบได้ปั๊บเลย เหมือนมีอภินิหารช่วยเลยครับหลวงปู่
เพลงช้าที่ทำให้คุณมองพวกเธอได้ลึกกว่าที่เคย
โอ้ เฮ้ยขำจริงเลยเนี่ย
G20 G20 นี้จิรภาแซ่ย่างห้วยปุ้ม
ไอ้เจ้าหนูนี่ สงสัยจะดูการ์ตูนมากไปนะ
โปรเจกต์ทางดนตรีที่สุดกลับมาจากเป็นเพลงฉันรู้ว่ายังมีเธอ The Sixth Sense
งั้นผมลาแล้วครับ
อย่างน้อยก็รู้ว่าฉันมีเธอกับนพรเฉินอันนี้กิฟไงเหมือนโมย่า
เอ๊ะแต่ เอ๊ะ ข้าว่า
อันนี้ลัดดาสุธรจารย์ 11 พฤษภาคม
ข้ามีวิธีคิดที่ใหม่และดี
วันเกิดกันนพร 11 พฤษภาคม
แต่เป็นความลับนะ
อ๋อ
หน้ายิงกิฟเบียบ
จริงเหรอครับไหนไหนทำยังไงอะ
อันนี้โมย่ากับยังหมู่ 10ไง เกิดอะไรขึ้นเนี่ยไม่พูดก็ได้ยิน unspoken word G20
การบวกเลขแบบนี้ เรียกว่า การบวกเลขแบบเสรีรมด้วยนิ้วมือ
G20 อันนี้เจียพอแซย่าง
จะบวกเลขได้แบบรวดเร็วปานสายฟ้าแลบ
นี่มัน เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เกิดขึ้นกับเฉินและหญิงกิฟ
ข้าจะถ่ายทอดให้เจ้า
เฉินผมเปีย
เอา ไหมล่ะ
ผมเหมือนเอลซ่าเหมือนหญิงกิฟเหมือนโมย่าพัทรพรไปแล้วหรือรูมีเป็นน้ำยมูเก้าไงมันน้ำไม่ด่าน้ำเก้ายมู
เอาละเริ่มเรียนได้ ทำมือตามข้านะ
10แล้วก็เริ่ม ยิงสวยๆเฉินเป็นหญิงกิฟมาแล้วหมอย่าอันนี้ว่า หญิงกิฟเหมือนกัน คำว่ารักกันที่ฉันยังได้ฟังไม่เคยเปลี่ยนไปเลย แต่ท่าทีที่เธอเมินเฉยมันดูตรงข้ามกัน คนที่คุณเคยรักอยู่เหมือนเคยวันนี้มันฉันไม่รู้จัก คนที่เคยใกล้ชิดทุกวันดูห่างเหินไป ก็แต่ฉันมันทำให้เจ็บทุกครั้งมันเหมือนจะบอกให้รู้ในใจเธอยังมีใคร ที่รักและต้องการมากกว่าฉันพอเธอนะ มันเหมือนระเบิดเวลาทำร้ายกัน อย่าฝืนใจเธอรักใคร ก็ไปหาคนคนนั้นเธอไม่จำเป็นต้องพูดละแค่พูดด้วยตาก็ได้ยิน อาการของเธอทุกๆอย่างมันแสดงว่าฉันกำลังโดนทิ้งไม่จำเป็นต้องพูดมาแค่เพียงมองตาก็ได้ยินเธอไม่พูดก็เจ็บเธอยิ่งพูดยิ่งเจ็บก็รู้แล้วเธอไม่รักกัน โอ้คนที่เคยผูกพัน ในวันนี้เหมือนไม่เข้าใจ เริ่มเห็นคำว่าอยากไป ซ่อนเอาไว้อยู่ในใจของเธอคนไม่รักก็มองคนที่เราได้ยิน It's alright I feel Love is missing when I look in your eyes. Trust me baby ไม่ต้อง say ก็ don't worry I will cry. You just walk away ก็ไม่จำเป็นต้อง say goodbye
นั้นมันทำให้เจ็บทุกครั้ง มันเหมือนจะบอกให้รู้ในใจเธอยังมีใคร ที่รักและต้องการมากกว่าฉัน พอเธอนะ มันเหมือนระเบิดเวลาทำร้ายกัน อย่าฝืนใจถ้ารักใคร ก็ไปหาคนนั้น เธอไม่จำเป็นต้องพูดละแค่พูดด้วยตาก็ได้ยิน อาการของเธอทุกๆอย่าง มันแสดงว่าฉันกำลังโดนทิ้ง ไม่จำเป็นต้องพูดมา แค่เพียงมองตาก็ได้ยิน เธอไม่พูดก็เจ็บ เธอยิ่งพูดยิ่งเจ็บ ก็รู้แล้วเธอไม่รักกัน แค่แววตาที่เธอมองฉัน รู้ว่าเธอน่ะหวั่นไหว
จะเป็นยังไง เก็บมันเอาไว้ มันหลอกฉันไม่ได้
แค่คำลาไม่จำเป็นแล้ว ฉันก็ยอมให้เธอไป ไม่มีใจก็ไปเถอะ Oh baby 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 เธอไม่จำเป็นต้องพูดละ แค่พูดด้วยตาก็ได้ยิน อาการของเธอทุกๆอย่าง มันแสดงว่าฉันกำลังโดนทิ้ง ไม่จำเป็นต้องพูดมา แค่เพียงมองตาก็ได้ยิน เธอไม่พูดก็เจ็บ เธอยิ่งพูดยิ่งเจ็บ ก็รู้แล้วเธอไม่รักกัน
9 บวก 3 ได้ 12